ที่เห็นอยู่ด้านหลังทุกท่านนี้นะครับ คืออุปกรณ์นะครับแคมปิ้งนะครับที่ดีที่สุดที่ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ เคยมีมานะครับผม สวัสดีครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับผมไบกอน Gazzy นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้ารถเอาเจ้ารถก่อนดีกว่าเป็นเจ้ารถเอ่อ วี เอ็กซ์ แปดสิบ คันนี้นะครับเป็น Land Cruiser นะครับก็ รถคันนี้ออกแคมป์บ่อยนะครับว่างจัดนะครับตะลุยไปทุกที่นะครับหนึ่งเลยเนี่ยที่ลูกค้าให้โจทย์มาเนี่ยคืออยากได้ในเรื่องของระบบแสงสว่างเพิ่มนะครับจัดไปไฟ Steady นะครับสองคู่หน้าหลังนะครับติดบน rack หลังคานะครับก็สี่ทิศทางนะครับตัวนี้นะครับก็เวลาเข้าป่าเข้าแคมป์เนี่ยเปิดได้เลยสี่ทิศทางนะครับกระจายรอบเหมือนดวงอาทิตย์แน่นอน ในส่วนของเรื่องเต็นท์นะครับที่ขาดไม่ได้เวลาเข้าป่านะครับก็ลูกค้าก็เลือกใช้ตัวนี้เป็นคานลากเต็นท์นะครับเป็นของ MASTERHOOK นะครับก็มีหัวบอลต่อไฟให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะลากเจ้าตัวนี้ไปด้วยเป็นเทเลอร์เต็นท์นะครับไว้อำนวยความสะดวกนะครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเก้าอี้ IRONMAN ครับนั่งสบายนั่งจนสบายจน ไม่อยากจะลุกอะแต่ว่าผมต้องลุกแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูในตัวเก้าอี้ก่อน น้ำหนักผมเนี่ยประมาณร้อยกว่าโลนั่งสบายนะไม่ติดขัดอะไรไม่ออดเอียดไม่อะไรทั้งนั้นนะครับแข็งแรงแล้วก็แดดร้อนๆแบบนี้นะครับต้องมีเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับตัวนี้ CYBERTAKE นะครับ Outdoor Air Condition นะครับผมก็เป็นเครื่องปรับอากาศนะครับอเนกประสงค์นะครับใช้งานได้ทุกสภาพแวดล้อมนะครับก็ตัวนี้เนี่ยทำอุณหภูมิได้ สิบแปดถึงยี่สิบหก นะครับแล้วก็ปรับระดับลมได้ก็ตัวนี้ถ้าแนะนำอ่ะต่อกับตัวเจ้าตัว Jackery นะครับเจ้าตัวกะลิ เจ้าเจ้าตัวกะลิ เจ้าตัว Jackery ซึ่งเป็น power station นะครับเป็นตัวกำเนิดไฟฟ้านะครับแล้วเจ้าตัว Jackery เนี่ยเวลาไปออก outdoor เนี่ยถามว่ารับพลังงานมาจากไหนก็รับพลังงานมาจากแผ่นโซล่านะครับของ Jackery อีกทีหนึ่งนะครับมีแผ่นโซล่ามี power station Jackery แล้วก็มีเจ้าตัว CYBERTAKE วันหนึ่งอ่ะคนเรานอนสิบชั่วโมงตัวนี้ได้เต็มอิ่มก็คือเปิดเลยทั้งคืนนะครับกางเต็นท์ปุ๊บเอาตัวนี้ไปไว้ข้างในนะครับเปิดได้เลยนะครับเย็นแน่นอน อันนี้เราก็มาถือให้ดูก็ถามว่าน้ำหนักเยอะไหมไม่เยอะนะครับผู้หญิงก็ผู้หญิงหิ้วได้เด็กหิ้วได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นโหมดของเขานะครับนะครับก็ประมาณนี้คล่องตัวถือไปได้ทุกที่ ก็ท่านใดนะครับออกแคมป์นะครับแล้วเป็นกังวลในเรื่องของความร้อนสภาพอากาศนะครับแนะนำตัว CYBERTAKE ตัวนี้นะครับเครื่องปรับอากาศอเนกประสงค์นะครับไปกับท่านได้ทุกที่นะครับแนะนำใช้คู่กับเจ้าตัว Jackery แล้วก็แผ่นโซล่าของ Jackery นะครับอ่าท่านก็จะไม่ต้องเอือดอีกต่อไปนะครับท่านใดสนใจอุปกรณ์เอ่อเข้าแคมป์นะครับ
ครับผมไม่เคยเข้าแคมป์ครับผมก็เลยอธิบายไม่ถูก
ครับ
หายแล้ว ไปแคมป์ไปแคมป์
ท่านใดนะครับสนใจอุปกรณ์เข้าป่ากางเต็นท์เข้าแคมป์นะครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับยินดีให้บริการนะครับ ก็ตั้งแต่รถของท่าน ตั้งแต่อุปกรณ์เข้าเต็นท์ตั้งแต่ในส่วนของเรื่องเจ้าตัวเทรลเลอร์นะครับ ตัวเทรลเลอร์นี้ตัวนี้ก็ปรับปรุงใหม่นะครับ ก็เซ็ตช่วงล่างเทรลเลอร์ให้ใหม่นะครับ ใครมีเทรลเลอร์แล้วรู้สึกว่าเทรลเลอร์ของคุณเนี่ยส่ายไปมา หรือว่าเทรลเลอร์เนี่ยรู้สึกไม่นิ่งเลยก็เข้ามาปรึกษากันได้ เดี๋ยวเซ็ตละเดี๋ยวเซ็ตให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เห็นของทุกท่านนี้เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ไฟ Steady หน้าหลังนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งของ IRONMAN นะครับ มีเก้าอี้นะครับ มีเป็นเก้าอี้ camp chair นะครับ แล้วก็จะมีในตัวส่วนของเรื่อง CYBERTAKE เครื่องปรับอากาศอเนกประสงค์นะครับ มีหางลากเรือ MASTERHOOK นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็มีที่เรานะครับครบทุกชิ้นนะครับ ก็มาที่ Gazzy นะครับ จบครบที่เดียวนะครับ มีอุปกรณ์ครบทุกชิ้นนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ Gazzy โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ทักข้อความเพจ Facebook มาได้นะครับ หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไบคอน Gazzy ลาไปก่อน สวัสดีครับ